ครับสวัสดีลูกศิษย์ FC ทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์มาช้านิดนึงเนื่องจากแบบติดธุระครับก็เลยจะมาวางแนวทางให้นะครับ วันนี้ ฮานอยทั้งสามฮานอยนะครับเอาปากกาขึ้นมาเลยเพราะว่าวันนี้มันสายแล้วอาจารย์ก็จะพูดถึงเลยนะครับ ก็ขอโทษลูกศิษย์ด้วยนะมาช้าแต่มานะนะครับ ก็วันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้อ่านะครับ นะครับฮานอยพิเศษฮานอย วี พี ฮานอยธรรมดาครับเอาปากกาขึ้นมาครับฮานอยพิเศษวันนี้เด่นเจ็ดรูดเจ็ดครับ รูดเจ็ดคือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านี่คือรูดเจ็ดครับตัวเจาะครับมีเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกครับฟังอีกครั้งครับเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกครับสามตัวมีเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าสองฟังอีกครั้งเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าสองครับ รูดเจ็ดวิ่งเจ็ดเด้อฮานอยพิเศษเด้อนะครับออกช่วงห้าโมงนะครับเจาะเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกครับ สามตัวก็เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าสองนี่คือฮานอยพิเศษครับส่วนฮานอยปกติครับ ฮานอยปกตินี้ออกช่วงอ่าหกโมงครับสิบแปดนาฬิกานั่นเองนะครับก็รูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่ครับฟังอีกครั้งศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่ครับสามตัวมีศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสี่แล้วก็ศูนย์แปดเจ็ดครับศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสี่แล้วก็ศูนย์แปดเจ็ดฮานอย ปกติรูดศูนย์วิ่งศูนย์นะครับศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่ครับ สามตัวก็ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ดครับ ฮานอย วี พี ออกช่วงหนึ่งทุ่มรูดสองวิ่งสองครับสองเจ็ด สองแปด สองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสี่ครับสามตัวมีสองเจ็ดแปด สองเจ็ดสาม สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดแปด สองเจ็ดสาม สองเจ็ดหนึ่งครับ นั่นคือฮานอย วี พี นะครับช่วงหนึ่งทุ่มรูดสองวิ่งสองครับสองเจ็ด สองแปด สองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสี่ครับ นะครับก็มีฮานอยพิเศษรูดเจ็ดฮานอยปกติรูดศูนย์ฮานอย วี พี รูดสองครับเม็ดเดียวฮานอยพิเศษฟันเจ็ดห้าห้าเจ็ดเม็ดเดียวเม็ดเดียวฮานอยปกติช่วงหนึ่งทุ่มฟันศูนย์แปดแปดศูนย์เม็ดเดียวฮานอย วี พี ช่วง เอ้ยฮานอยปกติช่วงหกโมงฟันศูนย์แปดแปดศูนย์เม็ดเดียวฮานอย วี พี ช่วงหนึ่งทุ่มฟันสองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียวรวยขอให้ลูกศิษย์ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภครับอาจารย์มาช้าวันนี้แต่มานะครับขอให้ลูกศิษย์รวยๆเด้อมาช้าได้พาเล่มงามจ้ะจัดไปสามตัวแตกวันนี้รวยๆสวัสดีครับ